สวัสดีค่ะ ทุกคนฟังความลับของเจ้าหญิงกันไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนยเอาความลับนะคะ ของอาวุธอันนี้ค่ะ ที่เรียกว่าตรีศูลนะคะ ของคิงไททันจากเรื่อง The Little Mermaid มาฝากกันค่ะ ตรีศูลนะคะเป็นอาวุธประจำตำแหน่งนะคะ ของราชานะคะ แห่งแอตแลนติกานั่นเองค่ะ และพลังของมันนะคะ ยิ่งใหญ่มากค่ะ สามารถนะคะ แปลงให้มันเป็นตั้งแต่คลื่นพายุลูกเล็ก ๆนะคะ จนถึงระดับแบบสึนามิได้เลยค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะสามารถที่จะมีพลังที่แยกแผ่นดินนะคะ ของพื้นน้ำได้เลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้แม่เออร์ซูล่านะคะ ก็อยากได้ค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คนที่สามารถใช้ตรีศูลได้นี่นะคะ ต้องเป็นลูกกษัตริย์ หรือว่ามีเชื้อสายกษัตริย์นะคะ หรือว่าเป็นลูกของโพไซดอนเท่านั้นค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มานะคะที่ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแม่เออร์ซูล่าเนี่ยเขาก็มีเชื้อสายมากับคิงไททันเหมือนกันนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกความลับหนึ่งที่หลายคนยังไม่เคยรู้ก็คือ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นเปลือกหอยนี่ไหมคะสร้อยเปลือกหอยของแม่เออร์ซูล่าอันนี้ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีพลังวิเศษอยู่ด้วยค่ะ หากใครอยากดูนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะสำหรับวันนี้นะคะ เนยไปแล้วนะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย